ถั่วลิสงลายเสือ ท้ายสวนจันทร์ สวนสาธิต ชีวิตธรรมชาติ ที่ นายตะวัน เอามาปลูก เป็นพืช ทางการเกษตร ชนิดแรก ในสวนจันทร์ ตอนที่เริ่มกลับมาพัฒนาสวนนั้น ท้ายสวนจันทร์นี้ในสมองก็ คิดเอาไว้ให้ เป็นนาข้าว หรือไร่ข้าว ตามวิธีที่ ท่านอาจารย์ด็อกเตอร์เกริก มีมุ่งกิจ ได้สาธิตให้ความรู้ไว้ ทาง YouTube นายตะวันก็ มีมโนภาพ เอาไว้อย่างนั้น ส่วน ถั่วลิสงลายเสือ ที่เอามาลงเป็นพืชแรก ในสวนจันทร์นี้ ก็ สืบเนื่องมาจากการแสวงหาความรู้ ที่จะฟื้นฟู คุณภาพดิน ที่ถูก ทิ้งร้างเอาไว้นาน ให้เหมาะสมแก่ การเพาะปลูก ก็เลย ได้ความรู้ว่า ควรปลูกพืช ประเภทถั่ว ให้ มาเป็นปุ๋ย หรือ มาเพิ่ม สารอินทรีย์ที่จะเป็นประโยชน์แก่ พืชต่อไป ดังที่เคยเล่าไว้ว่า ชีวิตของนายตะวันแม้จะเป็นลูกชาวนาชาวไร่ มีสายเลือดเกษตรกรเต็มตัว แต่ประสบการณ์ชีวิต ทำให้พลาดออกไปจากวิถีของบรรพบุรุษ อย่างสิ้นเชิง เช่น ไป บวชเป็นเณรเป็นพระ ครองผ้ากาสาวพัสอยู่ ถึงยี่สิบเอ็ดปี ก็ ขาดประสบการณ์ด้าน การเกษตรไปอย่างสิ้นเชิงในตอนนั้น ศึกษาลาเพศออกมา ถึงวันนี้ก็ยี่สิบเอ็ดปีแล้วเหมือนกัน บวกกับชีวิตวัยต้นอีกสิบสี่ปี รวมชีวิตทั้งหมดก็ห้าสิบหกปีแล้วนั้น ก็ ขาดประสบการณ์ ด้าน การทำเกษตรอย่างสิ้นเชิง อาชีพหลักที่ใช้เลี้ยงตัวตั้งแต่ลาสิกขาออกมา ตอนนี้ ยี่สิบเอ็ด ปีแล้วนั้น ก็ เป็นเรื่อง การคิดการเขียน ครับสวัสดีครับ เออถ่ายคลิป คุณอนันต์ คนที่มี บ้านอยู่ข้างกัน มาทักเข้า เมื่อกี้เล่าไปถึงว่า ชีวิตที่ลาสิกขาออกมาเป็นฆราวาส ก็ประกอบอาชีพ เป็นนักคิดนักเขียน ทำบริษัทสื่อสิ่งพิมพ์ มานาน ตอนหลังก็ ให้บริการเว็บไซต์ service การเขียนโปรแกรม เว็บไซต์ เข้าไปอีก งานหนึ่ง ซึ่งทั้งสองงานนั้น ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเกษตรเลย ก็จึงทำให้ ขาดประสบการณ์ หรือขาด ความรู้เรื่องการทำเกษตรอย่างสิ้นเชิง ก็เพิ่งกลับมา ลองผิดลองถูก ในคราวนี้นี่เอง ซึ่งก็ไม่ได้ทำจริงจังหรอกครับ งานส่วนใหญ่ที่ ใช้เลี้ยงชีพก็ยังเป็น งานคิดงานเขียน ทั้ง เขียนหนังสือ หรือทั้งเขียนโปรแกรมเว็บไซต์ไปตามเดิมนั่นแหละ เพียงแต่ก็เอาเวลาว่างๆ ตอนเช้ากับตอนค่ำ มาทำเกษตรสนุกสนุก เป็นศูนย์สาธิตชีวิตธรรมชาติแล้วแชร์มาให้ชมกันครับ